สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแพทกับช่อง pimpatty นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแพทก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำ Hair tutorial กันค่ะ ด้วยตัวนี้เลย Dyson Corrale เครื่องราคาหลักหมื่น และคลิปนี้นะคะเราก็จะมาบอกความจริงเกี่ยวกับตัว Dyson Corrale นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าหนีบแล้วหนืดหรือเครื่องหนักเกินไปนะคะ เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ ด้วยคลิปนี้เลยค่ะ Tell the Truth of Corrale ให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันอย่างแฮปปี้แล้วก็ได้ทรงผมที่ถูกใจค่ะ พูดก่อนเลยนะคะ แพทเนี่ยเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องทรงผมมากนะคะ ถึงเราจะไม่แต่งหน้าเนี่ยทรงผมของเราก็ต้องทำนะคะ ไม่งั้นมันก็จะทำให้แบบเหมือนเราแต่งหน้าไม่เสร็จอะค่ะ อย่างคลิปนี้นะคะ แพทก็จะมาแชร์วิธีการทำผมง่ายๆตามสไตล์แพทนะคะ ถ้าทุกคนเห็นแพทใน Instagram เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นแพทในลุคที่เป็นผมม้วนบ่อยๆ อาจจะมีที่เป็นแบบไปงานบ้างที่เราจะทำผมตรงนะคะ อย่างลุคแรกนะคะ เราจะมาทำผมตรงนะคะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะ อย่างตอนแรกนะคะ เราก็จะทำแบบเสียบสายก่อนนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยแค่เสียบไปตรงนี้ค่ะ มันก็คือเป็นการชาร์จไปในตัวด้วย พอเรากดปุ่มเปิดนะคะ พลังงานเราก็สามารถเลื่อนได้ มันมีทั้งหมด 165 185 210 นะคะ รอประมาณ 1-2 นาทีนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ค่ะ โดยลุคแรกนะคะ เราจะทำเป็นผมตรงนะคะ แพทจะเริ่มจากแบ่งช่อตรงข้างหน้านะคะ นี่ก็คือตัว Dyson Corrale นี้นะคะ เราสามารถทำเนี่ยโดยการแบ่งช่อใหญ่ๆได้เลย ที่หนีบผมอันอื่นนะคะ เราอาจจะต้องหนีบอันเล็กๆ แต่ว่าอันนี้นะคะ เราสามารถแบบจับ ผมเยอะๆนะคะ ช่อใหญ่ๆ แล้วก็หนีบได้เลยจากโคนจนถึงปลายนะคะ ผมก็จะ ตรงค่ะ โดยตัว Dyson Corrale ตัวนี้นะคะ เขามีระบบควบคุมความร้อน หรือเรียกว่า Intelligent Heat Control เราสามารถดูว่าถึงระดับความร้อนที่เราต้องการแล้วหรือยัง จากตัวหนังสือที่หน้าจอแสดงค่ะ ซึ่งใช้เวลา 1-2 นาทีเครื่องก็พร้อมใช้งานแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการหนีบผมข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้ายเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าผมเนี่ยเรียบกว่าแล้วก็ตรงกว่านะคะ ส่วนข้างนี้ยังไม่ได้หนีบนะคะ ก็จะค่อนข้างฟูกว่าค่ะ บางคนที่เคยลองแล้วอาจจะพูดว่าแบบหนีบแล้วหนืดจังเลยไม่ค่อยลื่นนะคะ แพทก็จะมาไขข้อสงสัยนะคะ ว่าบางทีเพื่อนๆเนี่ยอาจจะใช้ Dyson Corrale ผิดไปเดี๋ยวมาดูกันค่ะ โดย Dyson Corrale นี้นะคะ เขามีเทคโนโลยี Flexing Plate ที่โอบแล้วก็เก็บล็อกผม แม้จะทำเป็นช่อใหญ่ๆนะคะ เพียงการหนีบครั้งเดียวก็เอาอยู่ ผมเนี่ยจะไม่เด้งออกจากเพจ บางทีเพื่อนๆอาจจะแบ่งช่อแบบอย่างช่อเล็กๆอ่ะ มันจะทำให้หนีบแล้วหนืดค่ะ แต่ว่าตัวนี้เราสามารถแบบหยิบช่อใหญ่ๆมาแล้วก็แบบเนี่ยหนีบได้เลย แล้วมันก็ไม่ได้หนืดอย่างที่ทุกคน คิดนะคะ นี่ไม่หนืดเลย แล้วเราก็ไม่ต้องออกแรงในการ หนีบผมเลย ก็คือแบบแค่จับธรรมดา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสองข้างนะคะ โดยตัวนี้นะคะเขาก็จะมีระบบควบคุมความร้อน แล้วก็ตรวจจับอุณหภูมิให้อุณหภูมิไม่เกินกำหนดที่เรากำหนดไว้นะคะ ผมของเราก็จะไม่เสียแล้วก็อยู่ทรงใช้งานง่ายมากเลยค่ะ อย่างเทคโนโลยี Flexing Plate ของเรานะคะ ถือว่าตอบโจทย์ในการโอบล้อมผมให้ผมเราเรียบค่ะ โอเค แบตเต็มพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ระบบแบบไร้สายกันนะคะ โดยการชาร์จแบตให้เต็มเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ 70 นาทีค่ะ นี่ก็แค่ดึงปลั๊กออกนะคะ เราก็จะใช้งานกันแบบไร้สายกันนะคะ ด้วยลุคที่2ของเราเป็นผมม้วนค่ะ เพราะว่าการใช้งานอย่างไร้สายเนี่ย แพทก็สามารถเนี่ยม้วนผมในรถ หรือว่าเวลาลงจากสมมติไปต่างประเทศนะคะ ลงจากเครื่องเนี่ยเราก็แค่หยิบตัวนี้มาแล้วก็ม้วนอยู่ที่ airport หรือแบบพอถึงที่เที่ยวเราก็สามารถเที่ยวถ่ายรูปได้เลย ถือว่าสะดวกมากๆค่ะ โดยลุคนี้นะคะ แพทจะม้วนปลายนะคะ ให้ลุคแบบเบาสบายเหมือนสาวเกาหลี เราจะม้วนปลายนะคะ แล้วก็หักขึ้นแบบนี้ นี่ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีทัวมาลีนที่จะปล่อยประจุลบนะคะ เพื่อให้ผมไม่ชี้ฟูแล้วก็นุ่มสลวยค่ะ นี่ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ ช่อหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จริงๆ เครื่องราคาหลักหมื่นนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย เพราะเวลาเราไปร้านทำผมนะคะ ทำทรีทเมนต์เนี่ยก็หมดไปหลายพันแล้ว แพทก็เลยเลือกรักษาที่ต้นเหตุไปด้วยเลยดีกว่าค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆ แม้กระทั่งแพทนะคะ ก็รู้สึกว่าตัว Dyson Corrale ตัวนี้อาจจะมีน้ำหนักที่หนักพอสมควร แต่พอใช้ไปนานๆนะคะ แพทรู้สึกว่าตัวนี้มันรับกับข้อมือได้ดีนะคะ ทำให้เราสามารถจัดแต่งทรงผมได้แบบง่ายขึ้น แล้วก็ม้วนผมหรือว่าหนีบผมได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยดีไซน์ของเครื่องนี้นะคะ ก็จะทำให้ผมร่อนสวยแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้างที่เราม้วนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาม้วนอีกข้างหนึ่งกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ2ลุคในวันนี้นะคะ แพทมั่นใจค่ะว่ามันง่ายแล้วก็เพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่คนอาจจะพูดว่าแบบการใช้ Dyson Corrale เนี่ยหนีบแล้วหนืดทุกคนอาจจะใช้อย่างผิดวิธีอยู่ค่ะ และแพทมั่นใจว่าทุกคนจะรัก Dyson Corrale เหมือนแพทค่ะอ๋อยังไม่จบนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ ตัวนี้ถือว่าพกพาได้สะดวกด้วยเพราะเขาใช้งานได้อย่างไร้สายค่ะ จริงๆถ้าเราใช้เขาอย่างถูกต้องนะคะ เราก็สามารถ styling ผมได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำจะม้วนลอนหรือจะหนีบตรงก็สามารถทำได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผมไม่เสียแน่นอนค่ะสำหรับตัว Dyson Corrale ตัวนี้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากให้แพททำคลิปแบบไหนหรือว่า styling ผมแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ แพทขอตัวลาไปก่อนค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ Dyson Corrale ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ2ลุคในวันนี้นะคะ แพทมัน